สวัสดีครับ วันนี้ผมรากหญ้าชาแนล จะมา ถ่ายให้เพื่อนๆเห็นนะฮะวันนี้เกี่ยวกับความแล้งครับผม แล้งจัดมากจริงๆเลยครับปีนี้ ดูลำไยครับ ยืนต้นตายแล้ว นะฮะ ลำไย ส่วนใหญ่เห็นไหมฮะใบเหลืองใบแห้งใบกรอบหมดแล้ว ยืนต้นตายแล้วครับผม นี่นะฮะ เดี๋ยวจะพามาดูครับผม เนื่องจากปีนี้แล้งจัดมากเลยครับผมแล้งจัดที่สุดในรอบประมาณยี่สิบกว่าปีที่ผ่านมา น้ำในบ่อบาดาลทุกบ่อ แห้งเกือบหมดเลยครับผมดูฮะดูดูตะไคร้ ด้วยความที่ แทบจะไม่มีน้ำรด นี่นะฮะ ที่เคยถ่ายเพื่อนๆดูเห็นเห็นความเขียวขจีสวยงามแต่วันนี้มันไม่ใช่เลยครับผม ดู กะเพราครับผมกะเพรา ตะไคร้ดูตะไคร้ดิครับผม เรียบร้อยครับ เพราะความที่ว่ามันแล้งจัดมากเลยนะฮะ คนกำลัง กลัวโควิด สิบเก้า แต่ความแล้งก็น่ากลัว น่ากลัวไม่ยิ่งหย่อนกว่ากันเลยครับผม ยังไม่มีหน่วยงานไหนเข้ามาดูแลหรือว่า แก้ไขปัญหานี้เลยครับ ดูกล้วยนะฮะ กล้วยชนิดนี้เป็นกล้วยที่ บอกเลยว่าโอ้โหเป็นพันธุ์ที่ทนความแล้งได้มากๆเลยยังขนาดนี้นะฮะ ทนความแล้งได้มากๆยังเป็นขนาดนี้นะครับนี่คือกล้วยตองนวล ดูครับสภาพ โอ้โหยี่สิบกว่าปีผมเพิ่งเคยเห็นแบบนี้นะฮะ ปกติจะไม่อย่างนี้เลยครับผม น้ำนี่จะมีใช้แบบ ไม่ขาดเลยครับ ดูนี่คือต้นน้อยหน่า คงจะเรียบร้อยไปแล้วครับผม ลำไยตรงนี้ ที่เคยถ่ายให้ดูตอนรดน้ำ ลำไยตอนที่มันออกลูก ที่ว่าดกๆนะฮะ ตอนนี้สภาพ คือไม่มีน้ำรดนะฮะ อีกสัก คิดว่าอีกประมาณสักครึ่งเดือนหรือ สองสามอาทิตย์ถ้าฝนยังไม่ตก ก็คงจะแย่แน่ๆเลยครับผมต้นไม้ ดูนะฮะ สภาพ คลิปนี้ก็ถ่ายให้เพื่อนๆดูได้เห็นถึงความแล้งที่มันแล้งจัดจริงๆแล้วสำหรับของปีนี้ นี่นะฮะ สำหรับคลิปนี้ ก็ต้อง ขอลาเพื่อนๆไปด้วยเวลาเพียงเท่านี้นะครับผม ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมและช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ